ค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาปัญหาใกล้ตัวที่หลายๆคนเจอแน่นอนนั่นก็คือกลิ่นปากนะคะซึ่งกลิ่นปากนะคะจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนุกเอาสูตรธรรมชาติเป็นน้ำยาบ้วนปากนะคะสำหรับคนมีกลิ่นปากแรงนะคะ ช่วยในเรื่องเหงือกและฟันได้อีกด้วยค่ะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ก่อนค่ะกลิ่นปากนั้นเป็นสาเหตุหลายประการนะคะ มันเกิดจากการดื่มกาแฟแอลกอฮอล์การรับประทานอาหารที่ประกอบด้วยหัวหอมหัวเทียมเครื่องเทศนะคะ แต่สาเหตุหลักๆคือการแปรงฟันที่ไม่สะอาดนะคะทำให้เชื้อแบคทีเรียในช่องปากไม่ย่อยอาหารนะคะ ที่ตกค้างในช่องปากและลำคอ ซึ่งทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะคะ แล้วก็ส่งผลมีปัญหาทางช่องปากนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีโรคตามมาเช่นโรคเหงือกอักเสบเป็นต้นนะคะ หรือโรคฝ้าขาวบนลิ้นและโคนลิ้นด้านในนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราเอาวิธีง่ายๆมาเลยค่ะ มาฝากกันนะคะ เป็นวิธีจากธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ
แก้ปากเหม็นภายในห้านาทีนะคะทำง่ายๆโดยไม่ต้องง้อน้ำยาบ้วนปากที่ขายในท้องตลาดนะคะ ซึ่งการทำที่มีราคาถูกมากแล้วนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ วิธีการไม่ยากเลยค่ะ ให้เราเตรียมน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นเท่านั้นนะคะหนึ่งถ้วยตวงค่ะ มะนาวหนึ่งผลค่ะ นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำหรับที่จะผสมนะ แล้วก็อบเชยค่ะ หรือชินนามอนใส่ในพวก
กาแฟ
เอออบเชยหรือชินนามอนที่เขาใส่ในกาแฟนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ วิธีการไม่ยากเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ บีบน้ำมะนาวค่ะหนึ่งผลนะคะ เราก็ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นไว้ น้ำอุ่นที่เราเตรียมไว้นะคะ คนให้คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆให้ใส่ขวดไว้นะคะ ในตู้เย็นนะคะ เช้ามานะคะ เราก็บ้วนปากนะคะ โดยอุอมตัวนี้ทิ้งไว้นะคะ ห้านาทีนะคะ แล้วก็บ้วนปากด้วยน้ำเปล่านะคะ แค่นี้ปัญหาปากเหม็นก็หายไปเลยอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งเราไปดูกันค่ะว่าทำไมปัญหาปากเหม็นถึงหายไปกับสิ่งนี้นะคะ ว่าทำไมน้ำผึ้งหรือแม้แต่อบเชยนะคะ ช่วยนะคะ ในการแก้ปัญหาปากเหม็นได้อย่างอยู่หมัดเราไปดูกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งและก็อบเชยนะคะ มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียค่ะ ที่มีประสิทธิภาพมากมาย เจ้าเบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะ มีคุณสมบัติในการฟอกสีฟันค่ะ และมะนาวนะคะ เป็นสารที่ช่วยคุณรู้สึกสดชื่นขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้กลิ่นปากเราจะดีนะคะ แค่สละเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะ การที่เรามีกลิ่นปากที่ดีนะคะ ก็มีเพิ่มความมั่นใจให้กับเรานะคะ เช่นเราไปติดต่อหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งลมหายใจนะคะ ของเราก็จะกลับมาหอมดังเดิมภายในห้านาทีนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยค่ะและอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นุกลาไปก่อนค่ะสวัสดี